หนึ่งในจตุรสงฆ์ผู้สร้างตำนานทหารผีซึ่งเป็นผู้มีวิชาอาคมเข้มขลังที่สุดรูปหนึ่งของเมืองปราจีนบุรีว่ากันว่าในช่วงศึกสงครามครั้งนั้น ทหารไทยที่พบเหรียญของท่านแม้โดนยิงก็ไม่ตาย กลับลุกขึ้นมาสู้ใหม่ภิกษุผู้นี้ก็คือ หลวงพ่อจาด แห่งวัดบางกระเบา พระเกจิอาจารย์ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความเมตตา และเป็นศิษย์รุ่นพี่ที่หลวงพ่อปาน วัดบางนมโค ให้ความนับถือเป็นที่สุด นั่นคือ หลวงพ่อจง แห่งวัดหน้าต่างนอกโดยในสมัยสงครามนั้น ชื่อเสียงของท่านก็เป็นที่เลื่องลือว่ากันว่าท่านได้รับการอาราธนาขึ้นเครื่องบินไปโปรยทรายเสก จนเป็นที่มาของเรื่องเล่าที่ว่า ในบริเวณใดที่ได้รับทรายเสกของหลวงพ่อจง แม้ระเบิดจากข้าศึกจะตกลงก็จะด้าน และไม่เกิดระเบิด ลุ่มน้ำแม่กลอง เลียบคลองอัมพวาหลวงพ่อคง แห่งวัดบางกะพอมเป็นพระเกจิอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่มีชื่อเสียงที่สุดของเมืองสมุทรสงคราม เพราะท่านมีทั้งฌานที่แก่กล้า และอาคมที่เข้มขลัง ว่ากันว่าเครื่องราง และวัตถุมงคลของท่านนั้น เด่นดังในทุกๆด้าน ทั้งเมตตา บารมี ชาตรี คงกระพัน ชายแดนริมฝั่งทะเลตะวันออกที่จังหวัดชลบุรี เป็นที่ตั้งของหน่วยทหารกองทัพเรือ ชาวทหารเรือตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ล้วนเคารพนับถือ หลวงพ่ออี วัดสัตหีบ สุดยอดพระเกจิอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่ปลุกเสกวัตถุมงคลได้อย่างเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะปลัดขิกของท่านโด่งดังเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทย เพราะอานุภาพเป็นที่ประจักษ์อย่างเด่นชัดว่า ดีทุกทาง ทั้งเมตตา มหานิยม ค้าขาย เป็นเสน่ห์ยิ่งนัก